ถ้าคุณคิดว่าการถ่ายภาพมันยาก ชมรมถ่ายภาพ SPC สารคามโฟโต้คลับ และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ขอเชิญชวนทุกท่านที่รัก และสนใจในการถ่ายภาพเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ การถ่ายภาพเบื้องต้นครั้งที่ 1 ในวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม 2553 ณ ห้องประชุมคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฟังการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในวงการถ่ายภาพชั้นนำกับรองศาสตราจารย์สุวัฒน์จิตปราณีชัย และอาจารย์จากสถาบันเน็ตดีไซน์สาขาขอนแก่น ฝึกการใช้กล้องเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้น จากทีมงาน SPC สารคามโฟโต้คลับทีมงานที่รู้จริงเรื่องการถ่ายภาพ สนใจเข้าร่วมกิจกรรม อย่ารอช้า สมัครด่วน โทร 089-711-1149 084-000-5960 หรือสมัครได้ที่ร้านจัสมินโฟโต้มอใหม่ ร้าน MSM ถนนธรรมวงศ์สวัสดิ์ร้านธานินคัลเลอร์แลบและฝ่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม งานนี้การถ่ายภาพไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สนับสนุนโครงการดีๆ โดย Digital to Home ขอนแก่น โรงภาพยนตร์ MVP เซ็นเตอร์พอยต์พลาซ่ามหาสารคาม ร้านธานินคัลเลอร์แลบ MSM มหาสารคามมัลติมีเดีย